ถ่ายคลิป
สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นแมปนี้นะครับ ไป ซุ่ม ตัวดิตัวดิตัวดิเฮ้ยได้อะไรได้อะไรเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไร
เปิด เราไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยเอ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 ้ย่เอ้
นี เขามา
ว่า
ยเอ้ยได้
เลย
spider
ลองผ่อนดูดิ
ไปเติ้มทำไม ว้าว
ทำไมอะ
ทำไมโทรมาจังหวะ
ไปฟาร์มกันไหม
ว้าวคณิตศาสตร์
เออไปไปไป
อ๋อ
คณิตศาสตร์ ขอบคุณที่ให้เงินฉัน
ไปข้อบุญมันทำไมมันไม่ได้ทำ damage สักหน่อย
น้องพ่อทำไมเขาว่าเราแบบนั้นน่ะ
เขาว่าอะไร
มา
เรียกก็เหรอเรียกคนเดียวอะ
เฮ้ยไปไปไปฟาร์ม
แล้วอะ
มา มาเลยพี่จะวางเอง
เขาวาง
เออแต่ไม่ต้องมาวางตรงนี้ อ่ะ เนี่ยเมกมาวางตรงนี้วางตรงนี้ปืนกดอ่ะ
ไม่เอา
เออพี่ก็
เอา
อะไรนะ
จะวางตรงไหนอ่ะ
เรียกมาทางไหน
Skibidi ออกมาทางนั้น
ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรไม่รู้แต่ว่าแบบ
แต่ตรงเนี้ย
ไม่มันพี่ก็
แต่มองมันจะออกมาสองฝั่งนะ
กดนู้นกดนี้เปิด
เออไม่เป็นไรหรอก
พี่ก็ไปกดไอเนี้ยเมื่อเราไปกดอุปกรณ์แล้วก็ไปกดเปิดลำโพงแล้วก็ไปกดอุปกรณ์พี่ก็เปิดสลับอยู่งั้นน่ะแล้วมันก็ได้ยินแต่พี่เห็นว่าเหมือนเขาพูดแล้วอะพี่ก็เลยว่าแล้วทำไมเราไม่ได้ยินวะ
โอ้ เฮ้ยมีแข่งกังอยู่ เฮ้ยเอา เอา ทำไมค้างอ่ะ ตายแล้ว
ให้พี่เหรอ
Skibidi ดบดบดบเย้เย้ Skibidi ดบอะไรเนมเนม
แต่เขาแขวะพี่อยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
Skibidi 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 ดาวเอ
ก่อนเราจะให้ดันเพิ่มอะไรเขาแขวะพี่อยู่แล้วก็ยอบอะ
เอาคาเมล่า spider camera ทำอะไรวะ
อุ้ยให้เงินมาแล้ว ขอบคุณที่ให้เงิน
นี่คือนรก
เขาไปอยู่ไหว
กัน
อยู่ไปร้านเดียวเองอะ
นี่ไปนั่งเปลี่ยนหลอดไหมวะ
ไม่อะไรก็จะพอแล้ว เดี๋ยวเรื่องสอง
ไง
เอาหายอ๋อไปวางตรงนั้นเฉยช่างเถอะ
แล้วพี่ก็บอกเขาแล้วค่ะเอองั้นไม่เป็นไรคือไงแล้วคือเขาจะให้ทำงานแล้วเราวางแผนไว้แล้วอะเขาบอกเรากลับไม่ทัน
ว้าว
แล้วดูน้ำเสียงเขาทุกคน
รู้ดิ
แล้ว
นี่คือนรก
แพ้แพ้เข้าไปจบ
แล้วเขา
อย่าลืมอัปเกรดมันด้วยนะมิก
เราเก็บไปแล้ว
แล้วดูเขาพูดดีว่าไม่
โอเค
เออถ้าเที่ยวก็ไม่เป็นไรคืออะไร
เขาคุยอะไรกันในกลุ่ม
เออมันเลิกกันแล้วไงพี่เอจำไม่ได้แล้วที่หนูเปิดให้ดูว่าอ้าวอีแค่ทำไมเลิกกันแล้วอะ
แล้วเนี่ยพอโทรทัศน์คือไม่เป็นไรค่ะให้เข้าเผาที่บ้านเนี่ย
ยิงยิง ยิงหน่อยยิงหน่อย
ไม่ได้อยากชมหรอก
อัปเกรด
ค่ะมันเป็นคำสั่ง
damage 100แล้วตอนนี้
นะคะหมูเจ้า
ก็อีแหนมว่าเป็นแฟนใหม่
เลือดลดไปครึ่งหนึ่ง เลือดลดไปนิดหนึ่งเอง
อีแหนมอ่ะอีแหนมว่าเป็นแฟนใหม่เปิ้ลใช่ไหมฝน อีเปิ้ลที่เป็นแฟนไอ้หญิงน้อยเนี่ยใช่ไหมมันเลิกกันแล้วมันก็เป็นแฟนใหม่อีแนมใช่ไหม
ต้องเจอต้องเจอ ต้องเจอต้องเจอครับ
แนมนี่คือใคร
เออ
คนไหนไอ้แนม
เจอเจอหน่อย
เพื่อนไม่เคยไอ้เปิ้ลแล้วก็บูม เออ
เวฟ5 แล้ว
แล้วทีเนี้ยได้อีแนม
แล้วทำอาชีพด้วยกัน
อืม
งงจริงเลยเหี้ย
อ๋อ
อีแนมก็มีแฟนใหม่ก็เลยว่าไอ้นั่นมันพูดใจให้กูดูหน่อย
ทำไมน้องไม่ใส่ตัวสไป
อ๋อ
ไม่ใส่เฮลิคอปเตอร์ไปด้วยอ่ะ
ก็เห็นบอกว่าอีแนมก็ไปออกแถวพระรามสองใช่ไหมอี
จริงๆตัว นี่น้องใส่อันนี้ไปด้วยเอ้า น้องถอดออกทำไมอ่ะ
ว่าอยู่เนี่ยก็โทรหาพี่ข้าวพอดี
จะใส่ไปดิ
เอาใส่ไปไหน
ก็มันแปลกก่อนไง
นี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้ที่น้องมันกวนตีนไงมันว่าไอ้เปิ้ลไปโทรหาไอ้เนี่ยทำไม
เฮ้ ย
รอโครงการ
ไอเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด
มันก็งงว่าพอ
ไอเด็กเนิร์ดอ่ะ
ใช่
อะไรวะเด็กเนิร์ด
ว่าไอ้เนี่ยก็บล็อกมันบล็อกไง
มันอะไร
มันบล็อกนี่มันบล็อก
มันบอกไงไลน์บล็อก
ว่าโอเค
คุยคุยได้ค่ารถ
แต่ค่ารถ
อืม
ค่อยกดเบอร์ไม่โทรก็รู้
ว่าเบอร์นั้นไม่ได้ใช้โทรเพื่อ
ใครจะมายุ่งก็ยุ่งนะฉันมีเพชร
เนี่ยอะไรของมัน
ก็คือว่าเวลาจ่ายค่ารถอะคือ
อยู่
กดบล็อก
มึงกดบล็อกได้แต่เวลาจ่ายค่ารถเสร็จมึงบล็อก
เจอต้องเจอ
แต่เบอร์มึงไม่โทร
ต้องเจอ
พี่เวียรู้ป่ะผมมี
แต่เบอร์รู้ว่าเบอร์
เจอ
เพชรอยู่เท่าไหร่
นี้มึงใช้แต่มึงก็ยังโทร
ไม่รู้สอง
อ๋อเป็นพี่สาวอ่ะ
เนี่ย
เออ รู้ตอนนั้นไม่ได้โทรแต่ก็ยังโทร
ทำไมอ่ะ
56เพชร
คืออะไรกัน
อืม
รู้ไหมผมซื้อมาจากไหน
ได้ไม่เป็นไรเขาบอกได้ยินเขาพูดอ่ะได้ไม่
ไหน
นี่ไง
เป็นไร
นี่ไง
อ๋อ มีเวลาทำไมเหรอ
ต้องจะ
เราก็ควรเอาสิน้องต้องเอาเนี่ย
มันต้องรอเวลา
เริ่มหาที่แฟนก็บอกเออที่เปิดเปิดไฟบอกว่า
กดรับหมดยังกดถ้ากดรับหมดแล้วก็ดี
มันจะกดรับไอ้
อ๋อ ได้ยินแล้วค่ะ
กล่องห้าอันนี้หมดแล้วล่ะเหลือแค่สี่อันตรงนี้
อืม อืม
เข้าใจยัง
เข้าใจตั้งแต่วินาทีแรกแล้วเนาะ
ก็ไม่อะเนาะแล้วร้านเรา
อืม
แล้วผมก็จะได้
ก็นั่งกินอ่ะ
100เพชรกับ56เพชร
เพราะอะไรน้อง
อยากได้เพชรนี้
อ๋อ
ที่จะรอเวลา
ก็แพงนะแบบเนี้ย
อยากได้เพชรมา
เราไม่ตัวนี้
ถ้าพี่ให้เพชรนะผมจะให้เพชรพี่จริงไหม
จะให้
damage 200โอ้ยนี่ damage 2,000โอ้พี่ไม่มีตัวดีเลยโอ้ย
เฮ้ย
อะไรอีปูมากใช่ไหม
เดี๋ยวใกล้จะ1 นาทีแล้วใกล้จะได้แล้วพี่ดูดิ
แล้วทีเนี้ยเขาเปิดประชุมเขาพูดว่าไง
ใกล้แล้ว จะได้สุด
3 นาทีเราต้องรอ 3นาทีเอาเวลาไปฟาร์มดีกว่านะเนาะ
วันที่กองเปิดประชุมตอนแรกเลยพูดว่าไง
ไม่ เดี๋ยวผมก็จะใช้
เรียกทุกคนเลยอ่ะ
แล้วผมก็จะเอาเพชรไปซื้อไอตัวซอมบี้ไงล่ะ
อืมน้องนั่นมันตัวเติมเนาะ
อืม
ซอมบี้มันต้องใช้เพชร
เออคงจะงั้นละ
สุดแล้ว ที่เข้าตั้งแต่เข้าตั้งแต่ 2 ทุ่มอ่ะ
อืม เวล9แล้ว เอ้ยไม่ใช่เวล9ดิเวฟที่9ละ
เออฉันเลยมันต้องแค่500
เออว่า
เอาสไปเดอร์หาย
ถ้าผมเล่นถ้าผม
อ่า
อะไรวะนั่น
แต่วันที่7มันจะเช็ค
ไม่แจ้ง
ใช่ เขาบอกว่าแค่เขาบอกว่าเขาจะให้เปลี่ยนเขา
เราไม่ทำ ไปทิ้งสะใจของเรา ที่มีเจอฉันทวงนี่ที่มี เดี๋ยวกับฉัน ลงเอาเวที
ไม่น่ากลัวเลย
รู้ว่า ไม่ใช่เพื่อนนี่หรอ
เขาก็เรียกแค่นั้นแล้วเขาก็ไม่ได้พูดถึงเลยว่าทำไมร้านเราถึงจะหลุดหรืออะไร
ใช่มันตายใช่ ที่มันตาย
เออ อืม
แล้ว
18 ล้านเลยเหรอแล้วก็อัดตารางให้มันซะ
อันนี้ก็เนี่ยฮาเก อ๋อเรานะฮากา
แล้วเขาบอกไหมว่ามันออกทำไม
ดูนะซัน แค่เผ็ดน้องก็แค่เผ็ด
ที่ยังคุยเมื่อวานใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เรื่องนี้ใช่ไหม ที่เธอแอบคุยแล้วเห็นเขาคุยกับมันใช่ไหม
อืม
ตาย
ตาย
ที่เธอแอบคุยกับนะที่เธอแบบเธอบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆอะ
รอก่อน
เธอบอกไม่ใช่เรื่องกูเลยแต่กูอยากเล่าไงแต่เมื่อกี้เล่าไม่ได้จริง
เฮ้ยพี่รู้ไหมว่าจะได้กล่องแล้ว
ๆทั้งที่กูก็คัน
อืม
ไม่
ปากเหรอ
โอเค ออก
นั่งทะเลเธออยากีก็
โอเค
เย้
ไหนไหน
เย้
ครบแล้วกระเทียมครบ
ดูหน่อยสิทำ quest อะไรเสร็จมั้ง
พี่ต้องกดตรงของขวัญ
พี่รู้น้องพี่ไม่ได้โง่ โอ้ย
เก่งแม่ต้องได้
อืม
โอเคได้100แล้ว
ใครนะ
เออไม่กินหมูกระทะค่ะลูก
คนที่ทักเธอตอนที่มันวิ่งเดลีอะเหรอ อุ้ยเธอมันวิ่งเดลีมันก็ได้เงินเยอะอยู่แล้วนะมันออกมามันจะตรงตามที่มันคิดไหมอะ
อุ้ย นี่มันไทยนี่มันซอมบี้นี่นะ
อะไรนะ
เพิ่งจะเริ่ม
อ้าวมันไม่ได้ไล่ตามบินนะ
โอ้
อืม
ไม่ตรงเอ๋ คุณภาพเลย
อืม
ไอ้ที่มัน
เออต้อง 600
ที่ เก่ง ที่ไหนของไอ้เลี้ยงแต่ว่ามันใส่ชุดใส่ไหนให้จ่าย ไม่รู้ว่าอะไร
เห็นแล้วไม่ติดใคร
มันมาเยี่ยมแม่มันอยู่สัตหีบ
อืม นั่นเนี่ย อืม
มันมาเยี่ยมแม่ยายมันที่
แล้วน้องสาวเธออยู่ไหนอะ
อืม
จ้าลุง
เออไม่รู้จะให้มันเดือดร้อนพี่แล้วกัน
ลูกเล็ก ลูกใหม่อะ คนโต
เพราะก็เห็นต
อ๋ออันนี้สินะ
อนนั้นก็ออกกันได้แล้วพอออกกันไม่ได้จะมาบอกว่าเออไปอยู่กับพี่เหมียวแล้วกันไม่ได้นะ
จะไปห้าเมียเหรอ
มันไม่ได้มีต้นนั้นเอาคนข้าวไป
พี่เอก
อืม
พี่เอกรู้ปะเล็กไง
ว้ามันยาอ่อน
แต่ที่แม่ถามว่าใช่พี่เอกเปล่าอะนะ
เออ
ให้แม่ผมมีอะไรจะบอก
มีอะไร
ว่าใครวะแต่ก็ยกมือไหว้ไปงั้นแล้วไม่จำไม่ได้
สัญญากันแล้วไง
อ๋อ
พี่พิงนี่เคยจำใครได้
อ่ะในวีให้ตัวนี้ไปแทน
แล้วเธอได้ลองบอกน้องสาวเธออย่างว่าเธอได้เงินมาแล้วอะ
ไม่เป็นไรให้ดู
ไม่เป็นไรเนาะ
แล้วก็ลงอย่าง
ตัวนี้ damage มันดีอยู่นิดหนึ่งนะ
เดือนหน้าเลยอะ
รู้ไหมตัวนี้สามารถเพิ่มเงินได้ด้วย
พี่รู้
คนนี้ ก็คือฟ้าเหรอ
นี่ 150เป็นตัวเงินเพราะฉะนั้น
อ๋อนี่รู้จักโฟนี่คือพี่เอก
เฮ้ยฟังกันที่สวย
เอกโต
ไปฟาร์มกันน้องกบปะ
ก็เลยนั่งติดด้วยเลย
จะเป็นแมปดีกว่า
มาที่ราม งบที่เรียกกินเหล้า
อืม
แล้วสัญญากันแล้วไง
อืมนี่แบบนี้ดีกว่า
ใช่
อืม
นี่ไง เล่น
อุ้ยยังผมเลยพี่เมย์ไปแล้ว
มีคนเดียว
อืม
เอาไปขายให้ใครล่ะ
โอเค
แม่มันที่ของโทษเลยอะไรกับที่นี้
ไม่แต่น้ำยังเด็กอยู่เลยนะ
กำแพงแรก
มันก็รู้ว่าชอบตีคนหรือเปล่าโหด
แม่ยายมันมาขายเครื่อง
เร็ว
วันนี้
กัน
เฟอร์นิเจอร์ของ
เร็วๆมิก
ไม้สัก
เดี๋ยวหนูปลดออกมาก่อน มิกอยู่ไหนอะ
ไอ้ใจตัดเล็บไม่เป็น
สัก
ที่ม่วงอ่ะที่อะไรนะที่เขาชอบตัดอ่ะ
แล้วใช้ไว้สัก ได้
เออ
เดียว มีคนเดียวนี่แหละ มาลูกแล้วก็มีประจำ
ไป
อะไรนะไม่ได้ยิน
เดือน
ชั้นไหนอะชั้นไหน
เลย โอ้ย ก็ลุกไปเล่นข้างบนนู้นดิ
มิกอยู่ไหนอะ
อะไรนะ
คนหน่อย อืม อืม อ้าวทำไมไม่เจอมิกอะ
กินไหมกินไหม ข้าวกินข้าวมากกว่า ข้าวกะเพรา
แล้ว
เองอะ
อืม
เจอตัวนี้เอ้ย
นี่ละ
เขาเจอดีไหม
นี
จริง
คุ้มไหมมิวมิว นี่
ถ้าติดฟรีก็ซื้อ
เฮ้ยคุ้ม
แล้วมาติดเองทำไมก็ซื้อราคา
เฮ้ยอยากได้อ่ะ
ติดแล้วก็
เอา
อืม
มิกก็อยู่คนละเซิร์ฟกัน แล้วพี่ออกแล้วจอยตามมิกไปเอง
เอาทางไลฟ์สดให้ได้เลยเหรอไลฟ์สด
เดี๋ยวน้ำยา boost เงินมาแล้ว นี่ไง
มันทีมไหน
นี่น้ำยา
ไม่ใช่มันออกมีนาแล้วเหรอ
boost เงิน1 ชั่วโมงนี่เยี่ยมเลย เดี๋ยวพี่จะ boost เงินเลย
อ๋อ
นี่มาลองแบบนี้เลย มิกอยู่ไหนอะ
ทำไมเขาเทคแล้วเขาซื้อต่อทางร้านเลยเหรอ
อยู่ไหน
พี่อยู่ที่
ที่อยู่กระเป๋าต่อเหรอ
นี่ที่เหรอ ไอ้ยมิกมิกมิกหันหลังมาหันหลังมา
น้องโคตรดูอะไรนะ
พี่ก็อยู่กับน้องโปรดนี่แหละ อ่ะมิก มานี่มาตรงนี้ น้องโปรดก็มาสิ
ความว่ามันบอกว่า
นี่
ผมอยากได้ตัวนี้มากเลยอีกา
กับร้านไหนวะ กับไอ้นู้นอะว่ามันไหนมันบอกพี่ว่า
ห่ออีกอะ รอ น้องโปรดก่อนรอน้องโปรดก่อน
ตัวนั้นออกก็เหมือน
เร็วๆน้องปูดน้องปูดโอ้ย
อะไรวะเหมือนไม่เหลืออะไรอะไรของมันนี่แหละที่มันบอกพี่นะก็เหมือนไม่ออกพี่เลยบอกว่าทำไมมันบอกออกมาก็ต้องมาจ่ายค่าประกันรถค่าทะเบียนรถค่าอะไรของมันน่ะ
น้องปูดโอ้ช้าจริงๆ น้องปูดเดี๋ยวพี่ไปเอง
ค่าที่ท้องอะ
มิก มาเร็วๆ โอ้ยน้องปูด เย้ มานี่อันนี้ เออจะได้มาสักที
น้องอ้วนนะไม่ต้องวางตัวอะไรมิวก็ไม่ต้องวางตัวอะไร ไม่ต้องวางตัวอะไร
เออเอาแบบ เอาแบบหมดนี่ เอาหมดสีเหลืองเหลืองเนี่ย
ไม่เอา
นั่นมันโหมดไหนเมียเลยเอาโหมด hard ดีกว่า
แล้วก็พูดดิก็ควบไม่ได้อยู่แล้วดันควบไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
hardcore เออ
เฮ้ยใครวางวะ
Camera Woman
ดันควบไม่ได้ไงก็ไอ้โหจะดันควบอะไร
Camera Woman
ปีเตอร์วูแมน
ก็แค่ร้านนึงก็ได้ควบ2 วันอยู่แล้ว
ปีเตอร์วูแมน
ตัวเงิน
ไม่อยากพูดไม่เหมือนกันนะว่าโหร้านนึงก็ได้ควบ 2วันอยู่แล้วพี่ให้ใครควบอะไร
เงิน boost เงินเลยพี่ 50 บาท
ดีปะล่ะ
boost เงินเลยพี่50 บาท
ดีปะล่ะพี่
มันก็ดี
เดี๋ยวออกอีกทีมนึงเลยโมโหแท้
อืม
พี่กดกันไปแล้วแหละให้พ่นกับพี่กดกันไปแล้วแหละ
Camera Woman
ตอนนี้วีอยู่ร้านมา
หมุนตรงไหนพี่เพิ่มหมุนตรงนี้เหรอ
เออ ทีมเดียวเลยที่
ไม่ใช่ตรงนี้
ทีมเดียว
นี่ตรงนั้นแหละ
ดันเอาทีมเดียวเลย
ได้อะแต่ว่าเรื่องเสีย
ได้
ก็ต้องไปสุ่มมาแหละ
มันไปไหน
มันมีกล่อง1,000นะน้องโปรดไปสุ่มได้มามันก็ต้องลองไปสุ่มดูนะ
ใช่เดี๋ยว
ต้องวางอะตัวเนี้ย
ถ้าผมได้ 1,000ผม
อ่าเหมือน
เดี๋ยวนี้
จะผสมให้พี่มิก
ฝนวันนี้ฝนมันพังได้วะ
มัน
น้องพูดลบพี่ระวัง
มันคือ
เดี๋ยวน้องโปรดอย่าเพิ่งลบ
เขาก็มาที่เขาพยายามแท้
น้องพูดลบอะไร
มันข้อมูลอีอะไรนะมันชื่ออะไรวะฝน
เดี๋ยวก็น้องโปรดลบแค่
น้องพูดลบ
อีผู้
ล
น้องพูดลบ เราไม่เป็น
บ ลบนักวิทยาศาสตร์เหรอ
ข้อมูลฝน
ไม่ ไม่
อ๋อแล้วไอ้
ยังไม่ติดต่อมันได้อะ
น้องโปรดมา
อีภูอะ
เอา เครื่องน้องโปรดค้างมิก
ดีแล้ว
ไม่ใช่ไม่ถึงน้องโปรดลบไม่ได้
เครื่องอะไรอ่ะ
เขาคนนี้ห้ามวางตัวอะไรนะ มันนั้นโดนต่อยไม่ได้
ถ้าอยากวางก็มาวางข้างหลังกับพี่ พี่วางข้างหลังอะแล้วก็มาวางดิ
ก็เรื่องของเราเขามาฝากอะไรให้เหรอ
ข้างหลังอะ ตรงเนี้ย
เรื่องของเราใครอยากได้ใครได้ใครจะเอา
จริงๆแล้วเขาต้องมีอุปกรณ์สำรองมากกว่านี้เนาะ
นี่น้อง นั่นแหละ
แต่ได้กินไม่ได้เหรอ
แล้วถามว่าเครื่องมันพังจริงไหม
มีขยันจะตั้งไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใคร
100 2ตอนนี้มันบูทเงินในพี่100เต็มเต็มเลย
อ่าน้องฝน ว่าเครื่องมันพังจริงไหม
เอาไว้พี่มีอีกพี่มี2ตัวเดี๋ยวพี่จะให้มิกกับน้องโปรดนะ
มันบอกไหมว่าพังนี่เป็นอะไร
คอกวูเมน
มันตั้งมาดิฝน
ก็ไม่มีดิมันเยอะมากเลย
มิกก็
มันตั้งมันไม่มีกล้องดูอ่ะ
เพราะว่ามิกมีตัวที่ดีไง
ขอบคุณนะ
โอเค ก็ไม่ล่าวูเมนพี่
กีบีดี toilet กีบีดีกีบีดี
เลเวลแม็กแล้ว
ไม่รู้มันน่าจะตั้ง
toilet กีบีดีกีบีดี toilet ตอนนี้ผมได้กลายเป็น
กิบิดีกิบิดีโตยเลย
Skibidi toilet กีบีดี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 
ไม่ กิบิดีโตยเลยสกิบิดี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 
กีบีดีกีบีดี
จบจบจบยูเชสกิบิดีดอบลินี่นิโต
กีบีดีกีบีดีปิ้ว
บ้านแตก
เนี่ยกูว่ามันออกมาเรื่องส่งกัน
พี่เมล ช่วยด้วยช่วยหนูด้วยช่วยใส่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นดูดเข้าไปด้วยเลย
แย่เพชรจบ
จะหนีไปไหน
อะไร
นี่ไงบวกเงินให้พี่ ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์เหมือนกันนะ
ทำไมไม่อัปเกรดเนี่ยข้างในเลยอัปเกรดเป็นเลเวล 2 เอาไง
เออแล้วไอ้พลอยมันก็อยู่นี่นี่ว่าทำไมเขาไม่ให้มันออกร้านวะ
ไม่รู้เรื่องต่อย
ใช้เงินเยอะมากเลยนะเนี่ยใส่มีต้องจำอะไรมีต้องมีตัวเหรอ ตัวนัก
ใคร
วิทย์อะต้องมีตัววิทย์ด้วย ถึงจะอัปเกรดได้
ใช่ ตอนนี้ผมส่งให้พี่มิกพี่เบล
เนอะ
นี่ไปกินกันเลย อันนี้
บีดีตอนเล็ก บีดีบีดีตอนเล็ก ก็จะวางตั้งแต่นี้
ไอตัวดีเจนี่คือคายักปัจจุบันคาง่าย
ไม่จริง
ดีเจ
ทำไมตอนนี้ข้างง่ายจังวะ
ก็เพราะมีคอกวูแมนไง
เพราะว่าเมย์ตัวนี้เลเวล 3เลเวล3เลเวล 11เลยพี่เดียว
พ่อรู้ไหมมันโทรแทนมั้ง เออ ก็อีเนี่ยมันก็เป็นออทิสเหมือนกันนะแล้วมันไป
เนี่ย ดอมเม 2,062
มันไปมาปากันตอนไหน
โอ้เราไม่เยอะขึ้นแล้วมิกอะ
เลเวลกันที 3,000
เออแล้วเขาอ่านแล้วเขาไม่ตอบอย่างที่
อันนี้คือตัวของผม จะวางสองตัวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
อ่านแล้วเขาไม่ตอบนะ
แล้วอีคนนั้นล่ะ
ใช่
อีที่มันได้เคยเล่นนั่นน่ะ
แม่ขอชาร์จแบตหน่อย
อีเด็กคนน่ะอีเด็กคน
ดูดิ
แม่เราขอชาร์จแบตหน่อย
ถ้ามันชาร์จ
โอ้โหอะ
คนละต้นทางนะ
ไม่ได้อะนะ
ชาร์จแล้วไม่เข้าเลย
ดูดิพี่เมล
อือหือ
กองทัพ รัฐคาบราเมน ดูดิกองทัพเต็มเลย
กองนี่สินะชื่อกองทัพต้องเดินเรียกของ
พี่ก็รู้สิเราต้องมานี่กัน
กินหมูทะนะกินหมูทะกินหมูทะกินหมูทะ นี่ต้องทำเสียงทำเสียงนี้ด้วยอะ
พี่เมลมาตอกผมดิ
นี่เนี่ยเราจะต้องไปถึง เวสสองสิบิดาเพื่อเจอกับบอส
ใช่สอนด้วย ต้องอัปเกรดให้ทุกตัวให้สัตว์ในทุกคน ตัวนี้แทบจะไม่ได้ยินเลยว่ะ แต่ละก่อนนี้
ก็นี่มันเลเวลหนึ่งก็นี่มันเลเวลหนึ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่กดอันนี้ด้วยสิ
เนี่ยแบบนี้เหมือนไอ้นี่ปะล่ะ เขาเอาแล้ว
ไม่เอา ก็เราจะช่วยกันนะ
พี่ต้องไม่กินหมูทะลูก
โทรทางเฟซโทรทางโอ้โหมีโทรทั้งไลน์สายเลย
ให้ว่ามีแมนเนี่ย ให้ว่ามีแมน
พี่ทำไม
ไม่เอาอะ คนลงหัว
ได้ พวกตัวแย่ว่าธรรมศาสตร์อีกดูดิ
ก็เขาไม่เห็นหรอว่าเราเข้าแล้ว
นักวิทย์อะ
เห็นว่าเข้าแล้วแต่เรียกก็ไม่ตอบ
นักวิทย์มักจะตัวเล็กเสมอ
นึกว่าเข้าแล้วก็ปิดเสียงไว้แล้วก็ไปไหนไม่รู้ว่า
ก็ยอมแพ้เลยสเปกเกอร์มันเกิด
ถ้าไม่ได้ยินจริงๆไม่ยินก็ตอบเลย
จาน
โทรทางโทรสบาย
จอที่ อยู่จะวาง ตรงนี้
อัปเกรด
ตรงนี้
ต้องอัปเกรดให้เยอะ
ตรงนี้ ตรงนี้
ของตะบล็อกแน่นมาก
ตรงนี้ ตรงนี้
ไปพี่คนนั้นไม่ใช่
ตรงนี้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 
โทรกินแล้วเหรอ
โอ้
เราต้องขยับขยายแล้ว
โอ้ยวางพุ่ง15ตัวแล้ว
เฮ้ย
พี่แม่ดูดิกองทัพรักคำละแม่เต็มเลย
เออเนี่ย
ใช่แล้ว
ตัวนี้มันฆ่ายากกว่า
ใช่แล้ว
อะไร
ก็เป็นยากนะ
ใช่แล้ว
โอ้มีตัวอยู่เอา
เป็นไร
ก็ต้องใส่แต่ถ้ามันไม่ใส่ได้ไหมก็ได้แหละ
ต้องโดนคาเมล่าวูเมนจัดการ
แต่เราต้องใส่
สิ
ขึ้นไป
วางใส่กองทัพของรัฐข้างล่าง
โอเคดิ โอเค
ก็ยังไม่เอาเก็บ
เก่งกว่าตั้งเยอะเลย
เพราะว่ามันจะวางไว้ในนี้ในมือ ตอนนี้ บ้านเขายังไม่มีอะไรเข้าเลย
ไม่เอาเจโก้แม่น เลยตันทีเลย
นี่เข้าแน่นะ
สปีคอกวูแมนเหรอ
ลงไปนี่
เอ้ย เอาไปทำขึ้นมาจากสารแบบ บาดาโดแล้ว
เว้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 
บายบาย
บายบาย
อืม Skibidi แทบไม่ออกมาด้วยซ้ำอ่ะ
พี่พุ่มวางเต็มแล้วอะ วางเต็มแล้วดูนะดูนะ
เออ
ดูดิดูดิมันขึ้นแดงๆเต็มเลย
น้องวางไม่ได้มั้งครบแล้ว ครบแล้วมั้งเนี่ย
ครบแล้ว
ฮะ
ครบแล้ว
วางได้กี่ตัว
อืม
ของแม่น่ะ
15 ตัว15ตัวมันเดิมแล้วแหละ ปึ๊บเฮ้ยมันมาดูตรงนี้ได้ด้วย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยตรงนี้โคตรสวยเลยอ่ะพี่เบล
อืม
ดูดิตรงนี้โคตรสวยอ่ะ
อืม
โอ๊ย Skibidi ยังไม่ทันออกมาเลยไปซะแล้ว
โอเค อืม
พี่มีเท่าไหร่1,000มี5,700
อืม อัปเกรดเยอะๆหน่อย เฮ้ย Skibidi ทองเนาะเมื่อกี้มี Skibidi ส้มทองด้วย
ได้ทอง
เมื่อกี้มันมีตัวส้มทอง
เว้นเว้น แต่ไม่ใช่ตัว ฮะเลี้ยงตัวนึงก็
อืม
อะไร คนเต็มเลย
โอเคครบ15ตัวแล้ว
ผมพี่ยังไม่ครบแล้วมั้ง
ไม่เยอะเลย
เออ
เฮ้ยตอนเก็บของสามารถอัปเกรดทุกตัวได้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอัปเกรดเสร็จแล้วอ่ะ ตัวเนี้ย อัปเกรดแค่2ตัวนะ
ลบออกมา อัปเกรดโอเค ตอนนี้แบบอะไรวะนักวิทยาศาสตร์พีตัวมีตัวหนึ่งเลเวลตันแล้ว
ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่7 ล้านผมขอดูหน่อยว่าทุกคนมีตังค์เท่าไหร่
โอเค ดูเหมือนว่า
พี่มิกมีตังค์900พี่เมย์มีตังค์2,000
เฮ้ย 1,000 พี่มี1,000 ต้องทำพี่มี100
พี่ผมมี8,000พี่เมย์มี100พี่เมย์3,000ผม8,000จบ
แล้วทำไมไม่วางแผน
ก็วางแต่ไว้ไง
ตอนนี้ wave ที่23แล้วก็มา wave 24แล้ว
ทำไมของกูแม่งได้ตีอย่างเดียวอะ ไม่มีตัวไหนได้ตีบ้างเลย คือลาเป็นหมดอะ
อืม โดนละ
อุ้ยไม่เอาด็อกเตอร์เลยอ่ะจะได้แผลเลย จะได้แผลเลย
แพ้ยากเปล่าเนาะ
หวังริวว่าหวังชัว
น้องบอลอ้วงชัว
ว่าง
พี่ก็เสียใจแพ้แบบ
พี่ มีตังค์10,000 ล้านล้านบาท
ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์พี่เลเวลตันแล้วสี่ตัว อ๋อครบแล้วครบแล้ว
ไม่ได้เลยสิเรามาไปเจอกัน
ฮะ
ไปเจอหนุกเหลือ นี่ไม่
ของกูมันตัวใหญ่จังวะ
ชอบมาก
ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่เป็นไร โจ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 
พี่ไม่เอาตังค์เลย
โจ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 ตอก นี่เลยครับ คือการตอก
พี่เมย์อยู่ไหน
อุ้ย พี่นำเพราะว่าพี่มีเงินอยู่20,000เฮ้ยทำไมสกิปเลือกชื่ออะไร Skibidi เหรอ Skibidi แบบ มันที่ไม้ ไม้ขา นี่ก็มาวางอยู่นะ
พี่ไม่อัปเกรดดีๆ
พี่อัปเกรดกันหมดแล้ว
ไหน จะบอก
เราเลเวลกันหมดเลยเนี่ย
มี30,000
เฮ้ยไอ้ mutant ไอ้ mutant
ได้อยู่ไหน
เนี่ย mutant เนี่ย mutant
แต่ว่า
เอา mutant ตายเฉยดีดีวะดีวะดีวะ
ได้มีแผน
mutant ตายแล้วแต่ไอเนี่ยมาไงเนี่ย ฮัลโหล
ตาย
ฮัลโหลมาไงครับฮัลโหล
อยู่
มาไงเนี่ยโอ้
มันก็ตายอยู่ดี
ตัวนี้
พวกมีตังค์เท่าไหร่พี่
20,000พี่ไม่ต้องนะ พี่จะเอามา
ตายแล้วเร็วเว้ย
ท้าย
พี่จะเอาอัปเกรดดิน้อง
เร็วอันท้ายแล้วสุดท้าย
ไม่อัปเกรดมันก็ตายน้องต้องอัปเกรดนะตัวดีขนาดเนี้ย
ก็มาจังเลย
ไม่อัปเกรดพวกเราก็ตายกันพอดีเลย
โอ้ยเต็มเลย
เนี่ยน้อง น้องเป็นความว่างน้องต้องอัปเกรดนะเพราะตัวน้องมันตีแรงสุดแล้ว
เอาเจ็บไปเลยเอาเจ็บไปเลย
โอ้ย
เย็นเกอร์
ลูกน่าจะเป็นคนตีคนเดียว
ไม่ฮัลโหล ลบทิ้งเลย ลบทิ้งระวังไหม อัปเกรดเลย
เอ๊ะตัวนี้ตายแล้วเหรอ มันกล้าจังเลย ว้าว
ลบทิ้งระวังไหมลบทิ้งระวังไหม
ว้าย
ลบทิ้งโอ้ยนกโป้พี่บอกโอ้อะไรอะน้อง
อัพเก็ต เต็มแล้วสองตัว
จ้ะ เดี๋ยวไอ้ตัว ร้านคาเมล่าเนี่ยพี่ขอหน่อยดิ
ฮะ
พี่ขอหน่อยแลกกับตัว damage แรง
ต่อย ตัวไหน
เฮ้ยมีเงินอยู่ 1,000พอดีเลย
พอหักทิ้งไงแล้วก็เอาตัวห้องตัวห้องน้องปวดแล้วก็เอามาให้พี่หมดเลย